จริญพรญาติโยมผู้มีบุญมีกุศลทุกๆคน ได้ จำศีลทั้งคืนแล้วก็ยังมีโอกาสได้ มาตักบาตรทำบุญตอนเช้าอีก แล้วก็ฟังธรรมะ ธรรมะที่จะให้เป็นข้อคิดสะกิดเตือนใจในวันนี้ ก็คือการทำงานที่ไม่คั่งค้าง ดินพอกหางหมู ก็มีแต่จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและถ่วงหมู ให้กินอยู่หลับนอนไม่เป็นสุขยิ่งขึ้นฉันใด การงานที่เราปล่อยทิ้งเอาไว้ ให้คั่งค้าง ก็มีแต่จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและถ่วงความเจริญก้าวหน้า ทั้งแก่ตนเอง และหมู่คณะฉันนั้น ค่าของคน อยู่ที่ผลของงาน หากเราปล่อยการงานให้คั่งค้าง ก็เท่ากับทำลายค่าของตัวเอง เหตุที่ทำให้งาน คั่งค้าง หนึ่ง ทำงานไม่ถูกการถูกเวลา เช่น พอถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลา ก็ด่วน ไปทำก่อน แต่พอถึงเวลาควรทำก็กลับไม่ทำ หรือ ตอนแดดออก ก็มัวไปถูบ้าน พอฝนตกก็กลับมาซักผ้า ตากเท่าไหร่มันก็ไม่แห้ง หรือตอนเด็ก ก็ไม่ยอมเรียนหนังสือ มัวแต่เที่ยวเตรสมเลเทเมา พอแก่เฒ่า มาเรียนก็เรียนไม่ไหวเสียแล้ว ประการที่สองของเหตุที่ทำให้งานคั่งค้าง ทำงานไม่ถูกวิธี ผิดขั้นตอน ผิดลำดับ เช่นจะทำความสะอาดบ้าน ก็ปัดกวาดเช็ดถูพื้นบ้านก่อน แล้วก็ไปกวาดเพดาน ทีหลัง เศษผงฝุ่นต่างๆมันก็ตกลงมา แล้วก็มากวาดพื้นถูพื้นใหม่อย่างนี้เป็นต้น 3ไม่ยอมทำงาน ผลัดวันประกันพรุ่ง หรือหาเหตุต่างๆมาอ้าง เช่น รอฤกษ์รอยาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่า ถ้าเราจะทำความดีเมื่อไหร่ ฤกษ์ก็ดีเมื่อนั้น ไม่ต้องรอ ทำไปได้เลย ประโยชน์ย่อมเป็นฤกษ์ดีของประโยชน์เอง ต่อไปเป็นวิธีทำงานให้สำเร็จ ทำอย่างไรงานจึงจะสำเร็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าการทำงานให้สำเร็จก็ต้องใช้อิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่ หนึ่งฉันทะ ความพอใจ หรือความเต็มใจทำ สองวิริยะ ความภาคเพียร หรือความแข็งใจทำ สามจิตตะ ความเอาใจใส่ หรือความตั้งใจทำ สี่ วิมังสา คือการพินิจพิเคราะห์ หรือความเข้าใจธรรม ขยายความในสี่ข้อนี้ว่าฉันทะ ความพอใจ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเล็งเห็นผลดีของงาน ว่างานนี้ทำแล้วเราจะได้อะไร เช่น เรียนหนังสือ เรียนไปแล้วก็จะได้วิชาความรู้นำไปประกอบอาชีพอย่างนี้เป็นต้น เราก็เต็มใจทำ ทีนี้มาพูดถึงคนสั่งงาน คนสั่งงานนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างความเข้าใจสร้างความพอใจให้กับผู้ทำงาน ให้เขาได้รู้ว่า งานนี้ทำแล้วจะเกิดดีจะเกิดผลดีอย่างนี้ ถ้าไม่ทำจะเกิดผลเสียอย่างไร ให้เขาได้เข้าใจ คนสั่งงานบางคนก็ใช้อำนาจบาตรใหญ่ บางครั้งก็สั่งพลาง ด่าพลาง หรือใช้ถ้อยคำที่ดูหมิ่นเหยียดหยามไปพลาง ซึ่งเป็นการทำลายกำลังใจของผู้ทำงาน นับว่าทำผิดอย่างยิ่ง สอง วิริยะ คือความภาคเพียร ไม่ท้อถอย จะตรงกันข้ามกับความเกียจคร้าน คนเกียจคร้านนี่ มักจะเป็นคนขลาด คนกลัว กลัวแดด กลัวฝน กลัวร้อน กลัวหนาว จะทำงานแต่ละครั้งเป็นต้องมีข้ออ้าง ร้อนจะตาย หนาวจะตาย หิวจะตาย อิ่มจะตาย เหนื่อยจะตาย ง่วงจะตาย คนเกียจคร้านนี้ ตายวันละไม่รู้กี่ร้อยครั้ง หัวหน้างานทีนี้ หัวหน้างานจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างในการทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับ ลูกน้อง ถ้าหัวหน้างาน คิดแต่จะกินแรงลูกน้อง ด้วยการคิดว่าให้แกวิทน้ำท่าส่วนข้าจะล่อน้ำแกง ลูกน้องก็มีความขยันไปได้ไม่กี่น้ำ ประเดี๋ยวก็เลิกลากันหมด แต่ถ้าหัวหน้างาน มีความขยันขันแข็งเอาการเอางาน ก็สามารถที่จะดึง ลูกน้องให้มีความขยันมากขึ้น ต่อไปกิตตะ กิตตะคือความเอาใจใส่ บากบั่น มันตรวจตราตรวจสอบงานของตัวเองอยู่เสมอ แต่ก็บางคนมีกิตตะอยู่แต่กิตตะไปตรวจตรางานของคนอื่น คอยสอดคอยแทรกคอยวิพากษ์วิจารณ์แต่งานของคนอื่น ส่วนงานของตัวเองไม่ดู ไม่ได้ตรวจตรา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่า ควรตรวจตรางานของตัวเอง ทั้งที่ทำแล้วและยังไม่ได้ทำ ต่อไปเป็นวิมังสา ซึ่งเป็นข้อ สุดท้าย คือ ความเข้าใจธรรม สุดยอด ของวิธีทำงานให้สำเร็จ ก็คือข้อนี้ ข้อวิมังสา วิมังสาแปลว่าการพินิจพิเคราะห์ หมายความว่าการทำงานด้วยปัญญา ทำงานด้วยสมอง ใช้สมองคิด ไม่ใช่สักแต่ว่าทำ คนเราแม้จะขยันขันแข็งขนาดไหน บากบั่นแค่ไหน หรือมีใจจดจ่ออยู่กับการงานตลอดเวลา แต่ถ้าขาดปัญญาในการพิจารณาผลของงานแล้ว ผลงานในที่สุดผลงานก็ คั่งค้างจนได้ ถึงแม้ว่าขั้นตอนกระบวนการของการทำงานนั้นจะสำเร็จ แต่ว่าผลสำเร็จของงานหรือว่าผลของงานนั้น ไม่ดีไม่เป็นที่พอใจ ต้องเสียเวลา กลับไปทำใหม่ร่ำไป เสียเวลายังไม่พอเสียวัสดุอุปกรณ์เสียงบประมาณเพิ่มขึ้น อีกอย่างหนึ่ง คนทำงานที่ไม่ใช้ปัญญา ถึงแม้ว่าจะขยันขันแข็งบากบั่น ทำงานหามรุ่งหามค่ำ ตกเป็นทาสของงาน งานก็ไม่สำเร็จอยู่โดยดี เข้าตำราที่ว่า เปรตจัดหัวจัดตีน เปรตจัดหัวจัดตีนนี้เรื่องก็มีอยู่ว่า เปรตตัวหนึ่ง ได้รับคำสั่งจากหัวหน้าเปรต ให้ไปจัดระเบียบของคนที่นอนอยู่บนศาลา เปรตตัวนั้นก็ไปตามคำสั่งของหัวหน้า เมื่อไปถึงก็ขึ้นไปหลบอยู่ที่คือ รอให้คนที่นอนอยู่บนศาลาหลับสนิทกันทุกคนก่อน เมื่อเห็นว่าทุกคนหลับสนิทกันแล้ว ก็ลงมาจัดระเบียบ เริ่มแรกก็จัดที่ทางหัวก่อน หัวใครไม่เสมอเพื่อนก็ดึงขึ้นให้เสมอเพื่อน เมื่อเห็นว่าทุกคนเสมอกันแล้ว ก็วนไปทางเท้า เห็นว่าเท้าใครไม่เสมอเพื่อนก็ดึงลง เมื่อเห็นว่า เท้าทุกคนเสมอกันแล้วก็เวียนไปทางหัวอีก ทำอยู่อย่างนี้โดยหารู้ไหมว่าคนเรานั้นมันตัวเตี้ยตัวสูง ไม่เท่ากัน เปรียบเหมือนคนที่ทำงานไม่ได้ใช้ปัญญา ทำจนตายก็ไม่เสร็จ สรุปวิธีทำงานให้สำเร็จ มีลักษณะล้วนมีลักษณะขึ้นอยู่กับใจทั้งสิ้น ข้อที่หนึ่งฉันทะก็คือความเต็มใจ ข้อที่สอง วิริยะคือความแข็งใจทำ ข้อที่สาม จิตตะ ก็คือตั้งใจทำ ข้อที่สี่วิมังสา ก็คือความเข้าใจธรรม ล้วนเกี่ยวกับใจทั้งสิ้น วิธีฝึกใจที่ดีที่สุด ก็คือการให้ทาน รักษาศีล ทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเราให้ทานรักษาศีลทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอแล้ว ก็จะทำให้จิตใจของเรานี้ผ่องใส เมื่อจิตใจผ่องใสก็จะเกิดปัญญา พิจารณาเห็นผลของงาน รู้และเข้าใจ วิธีการและขั้นตอนของการทำงาน มีกำลังใจ ในการทำงาน มีใจจดจ่ออยู่กับการงานตลอด ไม่วอกแวก ธรรมะ ในวันนี้ ก็สมควร แก่เวลา ในโอกาสที่จะใกล้จะถึงวันปีใหม่นี้ ก็ขอ ตั้งจิตอธิษฐาน ให้ญาติโยมทุกคนว่าการงานใดการเงินใด สุขภาพใดชีวิตครอบครัวใด ที่เคยติดขัดก็ขอให้การงานนั้นการเงินนั้นสุขภาพนั้น ชีวิตครอบครัวนั้นจงคล่องตัว ที่คล่องตัวอยู่แล้ว ก็ขอให้คล่องตัวดียิ่งขึ้นไป ขึ้นชื่อว่าความยากจนความขัดสนความติดขัด การรอคอยหรือความไม่มี ก็อย่าได้มีแก่ญาติโยมทุกคนทุกตนเทอญ
สาธุ